มีทั้งหมดสามสี สีดำ สีเทา แล้วก็สีแดงนะครับผม ใครสนใจยิงลิงก์ใต้คลิปผม
สวัสดีครับในวันนี้เราอยู่กับผมนะครับคุณเติ้ลในวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับ เอ่อ Store Store Empire นะฮะ <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วก็จะเป็นคลิป ไม่สุดท้ายกึ่งคลิปนี้ผมขอผสมไปเลยก็แล้วกันผมไม่อยากให้คลิปนี้ซีรีส์มันยาวนะฮะ วัน อี พี นี้ได้เท่าไหร่คือเอาเท่านั้นนะฮะ ทุกคนก็รู้ว่าคำว่าได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นคือคำว่า ผมจะ การคุณเห็นใช่ไหม อ่าฮะใช่มันคือใช่ ใช่ ใช่เลย ใช่มากๆแต่มันจะไม่จบเพียงเท่านี้เราต้องซื้อที่ไป คือใครก็ได้ปิดเสียงที ซีรีส์นี้มันจะไม่ยาว Fuck you สิบสามเวลอีกเอ้ยสามเวลอีกแล้วใน อี พี นี้นะ อี พี นี้ก็อ่าเห็นใช่ไหมว่าผมทำอะไร ต้องทำการดีไซน์นะจะทำน้ำตกแหละยังดีไซน์ไม่ออกนะฮะก็ ทิ้งทิ้งไว้อย่างนี้ไปก่อนนะฮะ คือเข้ามาแล้วก็จะ แค่นั้นแหละ เดินมาโซนตรงนี้ก็จะเห็นเป็นโซนหรูหรามาฮะ อีกแล้วนะฮะผมก็ได้มาพัฒนายังไม่ได้พัฒนาเนาะโอเค มา อ๋อผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมได้ย้าย ของจากตรงนี้ที่เมื่อก่อนมันเต็มตรงนี้ก็เต็มแล้วไม่มี ที่แล้วถ้ามีเดี๋ยวผมก็ค่อยเอาของมาวางไว้ ถ้ามันเต็มเต็มโอเคคือมันเต็มแล้วแน่นอน เต็มแล้วอ่ะเต็มแน่นอน คลิปนี้ก็จะแบ่งเป็นคลิปย่อยนะฮะเหมือนเดิม คลิปเดียวคงไม่จบ มาดูกันว่าของ ของที่ต้องมีมีเท่าไหร่ มีเท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตปิดเสียงไปการชั่วคราว โอ้มีของค่อนข้างเยอะเลย เอาจริงนะฮะเล่นมานานละ ขอร้องอย่าเพิ่งขึ้น โอเคไม่ขึ้นเพราะค่าเออไลท์ lifetime of sale น่าจะไม่ไม่พอแล้วนะฮะสำหรับ อันนี้เราเวลเท่าไหร่แล้วนะแป๊บนึงเวลสิบสามใช่ไหมเวลสิบสี่ใช้ time of sale อันนี้คือเราผ่านแล้วโอ้ my god โอ้โหว้าวเกือบเวลสิบหกเลยไหมล่ะ แต่ Lifetime of Sale เราไม่ถึงนะฮะ Lifetime of Sale ต้องเยอะกว่านี้นะ อย่างนั้นมาเริ่มการจัดวางของให้เป็นระเบียบ อันดับแรกอันนี้มีเท่าไหร่ มีหนึ่งอันเอาซื้อไป เฮ้ย เฮ้ย เครื่องดูดฝุ่นเพิ่งเห็นครั้งแรก เมื่อก่อนมันไม่มีใช่ไหม อันนี้ขอเปลี่ยนภาษาหนึ่งนะฮะ เพราะผมกดเลขสองก็จะติดปัญหา โอ้ sniper I where are you to sniper Yes I to sniper นี่ถ้าผมต้องเว้นทำเพื่อผิดอัน เป็นยังไงล่ะ ซื้อของผิดชีวิตดับกันเลยอะ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือของ อ่ะ เดี๋ยว ฮิตบ็อกแกดีจัด ประหลัดบอกมาก มา อันนี้คือไม่เน้นโซนแล้วจริงๆนะฮะ เอาปลามาหน่อย Oh my god ปลาอย่างดีเลย มาดูกันดี อันนี้มีโทรศัพท์กับแท็บเล็ตใช่ไหม ถ้าเอามาใส่ด้วยนะฮะ นี่ก็คือ ทาเลส ทาเลส มีของอะไรตรงไหนอีกบ้าง อันนี้มีหนึ่งอันนะ เป็นเปียโน เป็นเปียโน แต่ละอย่างที่เราพูดมานี่มันเริ่มเหนื่อยแล้ว วันนี้ก็คือผมก็จะลงสามคลิป เอ้ย สองคลิปครับ แต่คลิปนี้เป็นคลิปที่เราจะไปลงวันพรุ่งนี้ครับ เพราะอันนี้ก็คือคลิปที่ผมทำการ คือคลิปที่ผมยัง ยังอัน enable ไม่เสร็จ หรือคลิปที่มันยังไม่ได้ทำให้มันเสร็จนั่นฮะ อันนี้ก็เหลืออยู่ เหลืออยู่แค่สองคลิปแล้วนะ เพราะกำลังหาฉากอยู่ฮะ ก็คือคลิป trailer ของ map roleplay ที่ผมกำลังสร้างอยู่นะฮะ อันนี้คือที่ผมไม่ค่อยว่าง ก็รวมกับ map roleplay ที่ผมต้องไปสร้างด้วยนะฮะ ซึ่งผมชื่อว่า map โรงเรียนในฝัน มันก็ฝันจริงๆแหละครับ เพราะมันไม่มีอะไรเลยอะ มันยังสร้างไม่เสร็จครับ คือถ้าสร้างเสร็จแล้วน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ใช้เวลายาวแน่นอน ผมก็กำลังเติมของไปด้วยนะครับ พยายาม control เสียงไว้ให้ดี อ้อ ปูนซีเมนต์เรา เรายังไม่ได้นะฮะ แล้วผมเผลอซื้อมาเลย epic มากไหมเนี่ย อันนี้จะเบลอๆหน่อย โอเค โอเค นะครับ ท่านผู้ชมครับ อาจจะได้เห็นว่าผมไม่ค่อยได้กลับมาพูดแบบเสียงดัง ดังไม่ได้ ไอ้ไม่ได้ไอ้นี่หมายถึงคำว่า ของใหม่ไม่ใช่ละ ของใหม่มันไว้แช่อะไรวะ พิซซ่าแล้วผมซื้อมาสองอันนี้นะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ช่วงนี้ผมเริ่มตัดอะไรไม่ไปแล้วนะฮะ มันสมองมันไม่สั่งการแล้ว มันไม่ได้ไม่สั่งการขนาดนั้น แต่มันเบื่อครับ มันอยากไปเล่นของใหม่ๆแล้ว แต่ อะไรเริ่ม ผมจะทำนิสัยแบบนั้นเหมือน เหมือน Theme Park Tycoon ไม่ได้แล้ว อ่า เนี่ยครับ ผมมีข้อสงสัยกับอันเนี้ย อันเนี้ย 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 ทำไม คือถ้าคุณคิดอะไรไม่ออก คุณก็เขียนคำว่า เก้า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  ใช่ไหมเนี่ย คิดงงอ่ะ คิดอะไรไม่ออกเขียน เก้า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  กู๊ดลักเลยแหละ ใช่ครับ มันคือนิยามของเขาว่า ฉันคิดอะไรไม่ออก ฉันจะเขียน เก้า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  มันผิดไหม ไม่ผิดครับ แต่คือมันเป็นคำนิยามที่เรียกสั้นๆว่าฉลาดนะครับ อันนี้เราก็ อือหือ อือหือ ไปวางจุดที่ไม่มีกล้อง โอเค ไม่เป็นไร เราไม่สนใจ เดี๋ยวเราเข้ามาวางกล้องตอนจบคลิปนะฮะ คลิปนี้จะประมาณก็น่าจะประมาณ ยี่สิบ นาทีจะประมาณ พอตัดแล้วน่าจะไม่ได้เหลือ ไม่ได้เหลือเยอะขนาดนั้น แต่บางทีผมก็ไม่ได้ตัดเลยนะฮะ อืม ถ้าคุณกำลังจะด่าว่ามันมีที่ตรงนี้ก็ ก็ไม่วางนะฮะ คือตั้งแต่ผมขอให้โหวตคลิปนี่คือผมก็กำลังตัดสินใจไม่ออกเลยว่าผมจะเล่นเกมไหนดี เพราะมันมีอยู่หลายอันนะที่ผมก็อยากเล่นนะ แต่ อืม เราอะอยากเล่นแต่คนดูเขาอยาก เขาอยากจะ เขาอยากจะได้ประสบการณ์ไหม อันนี้เราก็ไม่รู้นะ ผมก็เลยคิดว่ายังไม่เอามาดีกว่า สำหรับโปรเจกต์นี้มีอะไรอีกบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ครับ อ่าฮะ ใช่ครับ ผม ทุกคนเหมือนที่ผมเห็นใช่ไหมครับ ภาพไม่ตรงปก มันไม่ตรงปกจริงๆเหรอ ไอ้สิ่งนี้แหละคือของแพง แล้วไอ้เกมแกดีจะไม่ไม่เคยโลไม่เคยโร ไม่เคยหมุนแล้วไปได้สักครั้ง อย่ามาหาวครับ นี่อะไรที่โคตรอีพิกเลย เดี๋ยว เอ๊ะเอ่อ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 อืมโอเคโอเค ของหมดยัง โอ้โห พูดคำว่านี้ยังเขาหมดอะน้อยนะ พูดคำว่าอีกนานไหมผมมันจะหมดเนี่ย พูดอย่างนี้ออกดีกว่า ราคาเท่ากันแต่วางไม่เหมือนกันนี่ผมก็ไม่เอานะฮะ นั่นไง ผมบอกแล้ว ราคาเท่ากันอะ เดี๋ยวเอ๊ะ เดี๋ยว กล้อง เดี๋ยว กล้องถ่ายรูปมาจากไหน ผมจำได้ว่ามันยังไม่มีไม่ใช่หรอ หมายถึงว่าตอนที่ผมเคยเล่นอ่าใช่ มันยังไม่เคยมีมาก่อน มันมีอะไรให้ผมซาบซึ้งตรึงใจอีกไหม ไม่มีแล้วครับ ขายมีดหลากสีครับ นี่คือเรื่องปกติ จะสองอันนี้ผมขายนี่ก็แล้วกัน อ่ะ วางไว้แล้วไง วางไว้แล้วอ่ะ ไม่ผิดนะ อันนี้เรามาดูก่อน อ่า มันมีแค่อันนี้อ่ะ เดี๋ยว ผมยังไม่เคยเอามาวางจริงๆนะนะ เอ๊ะ เคยเอามาวางแล้ว เราต้องไปย้อนไปคลิปหลังๆแล้วล่ะ ดูดิว่าผมเคยวางยัง โอ้ my god เน็ตห้าเลยเหรอ คราวนี้คือ เดี๋ยวจบคลิปผมก็ไปนั่งจัดของอยู่ดีอะ อย่างนั้น เราวางวางเอาไว้ก่อนนะฮะ เราวางเอาไว้ก่อนนะฮะ ช่วงนี้เดี๋ยวตอนก่อนที่จะจบซีรีส์นี้ผมจะเป็นการเดินทัวร์ฮะ ทุกคนรู้จักการเดินทัวร์ การเดินทัวร์มันเป็นการที่ว่าคุณจะได้ยินเสียงเพลงที่สุดน่ารำคาญ โอ้ โอเคหกอัน ก็จะได้ยินเสียงเพลงแล้วผมก็จับมือค่อนข้างสั่นเวลาต้องการไอ้นี่นะฮะ ซึ่งอย่างนั้นช่วยรีบรับสายครับ เพราะตอนนี้คือเสียงมันดังครับ เรากลับมากันเข้าสู่ในระบบนะฮะ และเราก็จะเข้าสู่คลิปที่สองแล้ว บ๊ายบาย